สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 3 กันยายน 2563 โดยชายผู้บ้าคลั่งเชลซีครับเราดูข่าวเชลซีในช่วงเย็นกันดีกว่านะฮะว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ เริ่มด้วยข่าวนี้กันเลยดีกว่า แฟรงค์แลมพาร์ดกุนซือเชลซีของบจากบอร์ดบริหารเตรียมยื่นซื้อจานลุยจิ ดอนนารุม่าจากเอซีมิลานมาเสริมทัพ โดยกันนี้จะเดินหน้าเสริมทีมอย่างต่อเนื่องนะผมสำหรับแฟรงค์แลมพาร์ดนะฮะผู้จัดการทีมวัยหนุ่มของทางสิงห์บลูเชลซีทีมมหาเศรษฐีของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมของเงินจากสโมสรอีกประมาณ 50 ล้านปอนด์เพื่อยื่นซื้อจานลุยจิ ดอนนารุม่าผู้รักษาประตูทีมชาติอิตาลีของทางเอซีมิลานมาเฝ้าเสาให้กับทีมในซีซั่นหน้านั่นเอง โดยเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าแลมพาร์ดต้องการจะหานายทวารคนใหม่เข้ามาแทนนะฮะเกปาริสบารากาหลายด่านทีมชาติสเปนที่โชว์ฟอร์มไม่เข้าตาสักเท่าไหร่นักในช่วงนี้ หลังยังมีปัญหามากมายในช่วงปรีซีซั่นที่ผ่านมา โดยที่ผ่านมาเชลซีตกเป็นข่าวกับนายทวารชื่อดังหลายคนนะฮะทว่าล่าสุดกลายเป็นดอนนารุม่าที่มาแรงแซงทางโค้งที่ได้ตัวเข้ามาเป็นมือหนึ่งให้กับทัพสิงห์บลูเนื่องจากฝีมือของเขาเข้าตาผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดแถมอายุยังน้อยสามารถใช้งานได้อีกหลายปีกันเลยทีเดียวสำหรับดอนนารุม่าเวลานี้อายุ 21 ปีจะเหลือสัญญากับทางมิลานอีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ออกมานะผมเผยแล้วว่าจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมทำให้มีแนวโน้มมาว่ายอดทีมลีกอิตาลีนั้นอาจจะต้องจำใจขายนายทวารจอมหนึบของทีมออกไปดีกว่าเสียนักเตะไปแบบฟรีๆนั่นเองครับนะฮะเป็นว่างานนี้นะผมก็แฟรงค์แลมพาร์ดกุนซือเชลซีก็บอกว่า เฮียหมีขอเงินหน่อยเดจะไปเสริมทัพต่อได้ไหมโอ้โหนะผมของง่ายเหมือนแบมือขอเงินพ่อแม่กันเลย เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ เจมส์ถอนตัวทีมชาติอังกฤษชุดU21 ปี โดยการที่ทางสมาคมเปิดเผยมาว่าบริสเจมส์นะฮะได้ถอนตัวจากทีมชาติอังกฤษรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีแล้ว ซึ่งเขาเป็นแบ็คขวาทีมเชลซีนั้นถูกเรียกตัวสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีรอบคัดเลือกซึ่งทรีไลออนจะต้องพบกับ คอสวอลและก็ออสเตรียนั่นเองโดยอีก3นักเตะเชลซีประกอบไปด้วยคารามฮัสซันโอดอย คอนเนอร์ การาเกอร์ และก็มาร์คเกอร์ฮิ ซึ่งปัจจุบันย้ายไปเล่นให้กับสวอนซีซิตี้ด้วยสัญญายืมตัวนั่นเองยังคงมีชื่อในขุมกำลังที่กำลังจะลงแข่งขันในวันศุกร์นี้นะฮะ และก็วันอังคารหน้ากับการที่เอเบริซี่ เอเซ่ดาวเตะทีมคริสตัลพาเลซที่ถอนตัวออกไปเช่นกัน นั่นทำให้ไอดี้บูธรอยตัดสินใจเรียกทาริกแลมตี้อดีตนักเตะเชลซีที่ปัจจุบันอยู่กับไบรตันเข้าไปเสริมทัพแทนนะฮะ ข่าวต่อมานะครับผม ทิโมแวนเนอร์หลงรักลอนดอนเข้าให้แล้ว โดยงานนี้ทิโมแวนเนอร์กองหน้าที่เพิ่งจะเซ็นสัญญาย้ายมาร่วมทีมเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้เริ่มจะมีความสุขกับการเริ่มต้นเส้นทางลูกหนังกับต้นสังกัดใหม่เข้าแล้ว โดยเขาได้บอกว่าดีมากเลยครับผมรู้ทางไปกลับระหว่างบ้านกับสนามซ้อมแล้วมันดีมากเลยนะแวนเนอร์คนนี้พูดถึงชีวิตใหม่ที่ลอนดอนนั่นคือสิ่งที่สำคัญเลยนะเมื่อคุณได้รู้เส้นทางในสภาพแวดล้อมใหม่ๆและเราก็ได้ลงซ้อมที่สนามไปแล้วด้วยแน่นอนว่าตอนนี้ผมรู้ทางไปแซมฟอร์ดบริดจ์แล้วเช่นกัน โดยอพาร์ตเมนต์ที่ผมอยู่คือดีมากเลยนะฮะ ผมแฮปปี้กับที่นั่น และลอนดอนก็เป็นเหมือนเมืองที่ยอดเยี่ยมสำหรับผมแล้วลอนดอนเป็นหนึ่งในเมืองดีที่สุดในโลกเลยนะ และผมก็แฮปปี้เป็นอย่างมากจริงๆ เมื่อคุณได้หยุดพักสัก 2-3 วัน อากาศที่นี่ดีมากเลยครับ ใช่แล้ว ผมมีความสุขที่สุด ทุกอย่างดีที่สุดในที่นี่เลยนะ โดยกันนี้โทนี่ รูดิเกอร์อีกหนึ่งนักเตะเยอรมันของเชลซีเคยพูดคุยกับแวนเนอร์ในช่วงที่เขาจะเซ็นสัญญากับทางสโมสร และก็ดาวยิงรายใหม่ของเรายืนยันมาว่ารูดิเกอร์นั้นจะคอยให้การช่วยเหลือเขาในหลายด้าน รวมทั้งโควาซิสอีกต่างหาก การที่มีคนพูดภาษาเยอรมันได้นั้นมันก็ช่วยนะฮะได้ดีเสมอ อย่างโควานั้นเขาสามารถพูดเยอรมันได้ แต่นั้นเขามีส่วนช่วยผมเยอะแยะมากมาย พวกเขาคอยช่วยเหลือผมรอบสนามซ้อม ไม่เว้นแม้แต่คอยคำแนะนำว่าจะกินข้าวมื้อเย็นที่ไหนดี พักอยู่ที่ไหนดี อะไรทำนองนี้นะครับ เราที่ข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ฮัสเซลแบงค์พูดถึงแวนเนอร์และก็ซีเยส โดยกันนี้จิมมี่ฟรอยฮัสเซลแบงค์รู้สึกว่าทิโมแวนเนอร์และก็ฮาคิมซีเยสต้องการเวลาในการปรับตัวเข้ากับพรีเมียร์ลีกอังกฤษแต่เชื่อมั่นว่าทั้งคู่นั้นจะมีอิทธิพลกับสิงห์บลูเมื่อคุ้นเคยกับลีกใหม่ๆนั่นเอง โดยบอลเยอรมันนะฮะมีความแตกต่างกับบอลอังกฤษโดยสิ้นเชิง ดังนั้นมันจะเป็นเรื่องยากเลยนะสำหรับแวนเนอร์ในการปรับตัวได้ทันที เรารู้ว่าเขาเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์ เรารู้ว่าเขาสามารถทำอะไรได้ และเชลซีก็ต้องการผู้เล่นที่สามารถยิงประตูได้ แต่เราก็ต้องให้เวลาเขาด้วยนะฮะ หากคุณสังเกตโอบาเมยองกองหน้าของอาร์เซนอลตอนที่เขาย้ายมาเล่นที่นี่ เขาต้องใช้เวลาอยู่เกือบ 6 เดือนกันเลยนะ ดังนั้นเราต้องให้เวลาแวนเนอร์ 6 เดือนเหมือนกัน ในกรณีของซีเยค ฮัสเซลแบงค์ได้กล่าวมาว่าดาวเตะทีมชาติโมร็อกโกเนี่ยจะต้องรับมือการเข้าปะทะที่หนักหน่วงของทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้จงได้ โดยเขาได้บอกว่าผมคิดว่าเขาจะอาจจะมีปัญหาด้านร่างกายในช่วงแรกนะฮะ เขาจะเป็นต้องใช้ทักษะร่างกายเป็นอย่างมากเลยนะ แต่เขาเป็นนักเตะทักษะดีและก็เล่นฟุตบอลสวยงาม นี่คือบางอย่างที่เชลซียังขาดอยู่ กองกลางที่ถนัดเท้าซ้าย ผู้ที่สามารถสร้างความแตกต่างได้นั่นเองนะผมนี่ก็เป็นคำพูดนะฮะของทางฮัสเซลแบงค์ที่บอกเลยว่าทางจิโมแวนเนอร์นั้น และก็ซีเยสนั้นรอดูผลงานพวกเขาได้เลย งานนี้สุดยอดแน่นอนครับ เราที่ข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ งูใหญ่ปาดเหงื่อสิงห์บลูตั้งค่าหัวกองเต้ 80 ล้านปอนด์เลยนะ โดยกันนี้รายงานข่าวจากสื่อในประเทศอังกฤษนะฮะผมเปิดเผยมาว่าสิงห์บลูนั้น ยินดีจะปล่อยเอ็งโกโลกองเต้มิดฟิลด์จอมขยันออกจากทีมในราคา 80 ล้านปอนด์กันเลยทีเดียว โดยกันนี้กองเต้ถูกอาการบาดเจ็บตามรบกวนจนได้ลงเล่นเพียงแค่ 28 นัด ในฤดูกาลที่ผ่านมาทำให้แฟรงค์แลมพาร์ดนั้นกุนซือใหญ่ของเชลซีอาจตัดสินใจขายเพื่อนำเงินเข้าสู่ทีมก็เป็นได้ โดยก่อนหน้านี้มีข่าวมาว่าอันโตนิโอ คอนเต้เฮดโค้ชของอินเตอร์มิลานคนปัจจุบันนี้ ต้องการคว้าตัวมิดฟิลด์เฟรนช์แมนนะฮะมาสู่ถิ่นจูเซเป้เมอัลซาหลังเคยร่วมงานกันมาแล้วตอนสมัยคอนเต้คุมเชลซี ล่าสุดสื่อแดนผู้ดีระบุเลยว่าเชลซีนั้นพร้อมจะปล่อยกองเต้ในราคา 80 ล้านปอนด์แต่ทางอินเตอร์มิลานพร้อมจ่ายเพียงแค่ 44.5 ล้านปอนด์เท่านั้น เป็นแต่ว่างานนี้นะผมครึ่งเดียวนะฮะจะไหวเหรอครับแบบนี้ถ้าสัก 70 หรือไม่ก็ 60 แล้วก็เป็นเงื่อนไขสัญญาต่อไปอย่างนั้นผมว่าน่าจะคุ้มกว่านะฮะถ้าแบบนี้ก็ไม่ไหวนะครับคอนเต้ รันข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ แวนเนอร์ส่งข้อความถึง Liverpool ก่อนจะออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ โดยงานนี้ทิโมแวนเนอร์นะผมกองหน้าคนใหม่ของทางเชลซีสโมสรมหาเศรษฐีแห่งเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษส่งข้อความถึงทิโมแวนเนอร์ทีมที่เคยตกเป็นข่าวมาว่าเคยตามจีบตัวเขาไปร่วมทัพก่อนที่การแข่งขันฤดูกาลใหม่นั้นจะเริ่มต้นขึ้น โดยงานนี้ทางทิโมแวนเนอร์ฝากถึงสโมสรที่เคยตามจีบเขาอย่าง Liverpool นะฮะบอกว่าเชลซีกำลังเตรียมพร้อมจะต่อสู้สำหรับการไล่ล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลที่กำลังจะมาเริ่มต้นในเร็วนี้ โดยงานนี้แวนเนอร์กองหน้าชาวเยอรมนีคนนี้ตกเป็นข่าวร้อนแรงมาว่าจะย้ายมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ปรากฏว่า Liverpool นั้นกลับหยุดการไล่ล่าไปซะดื้อๆนะฮะท่ามกลางข่าวลือเรื่องความไม่แน่นอนทางด้านการเงินของทีมหลังการระบาดของโคโรนาไวรัสและนั่นก็ทำให้เชลซีรีบเข้ามาแทรกกลางและคว้าแวนเนอร์คนนี้ไปจากไลป์ซิกซึ่งล่าสุดดาวยิงวัย 4 ปีรายนี้ก็กำลังมีความสุขกับชีวิตภายใต้สโมสรใหม่ที่มีผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดเป็นผู้จัดการทีมและเตรียมตัวสำหรับฤดูกาลแรกของเขากับทัพฟุตบอลอังกฤษนั่นเอง โดยการทำงานร่วมกันกับผู้จัดการทีมเมื่อเร็วๆนี้มันดีมากๆเลยนะฮะแวนเนอร์คนนี้ได้กล่าวกับทางเว็บไซต์ของเชลซีเขาแสดงให้เห็นและก็อธิบายกับทั้งทีมไม่ใช่แค่ตัวผมสิ่งที่เราทำได้ในสนามและก็วิธีการทำให้ดีขึ้นจากฤดูกาลที่แล้วเขาคือคนที่ยอดเยี่ยมที่ได้ทำงานด้วยนะและเขาก็ได้คุยถึงแผนการทำงานของเขาสำหรับอนาคตและก็วิธีของเราต้องต่อสู้กับทีมอย่างแมนซิตี้และก็ Liverpool ผมคิดว่าเชลซีเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่และด้วยทีมนี้ที่เรามีผมคิดว่าเราสามารถก้าวไปสู่ระดับใหม่ได้นะเรามีผู้เล่นที่ดีมากๆอยู่แล้วที่นี่ และผู้จัดการทีมก็คอยชี้ทางให้กับเราได้เห็นและช่วยเราปรับปรุงเราทำงานหลายอย่างเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่เป็นแท็กติกรวมถึงความแข็งแกร่งและความฟิตของเราเพื่อให้แน่ใจว่าเราพร้อมสำหรับการเริ่มต้นฤดูกาลใหม่นั่นเอง โดยแวนเนอร์นะผมสามารถทำประตูแรกได้ภายในระยะเวลาไม่ถึง 5 นาทีในการลงสนามเป็นครั้งแรกภายใต้สีเสื้อเชลซีในนัดกระชับมิตรที่เสมอกับไบรตันเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาและเขาก็เผยมาว่ารู้สึกสนุกกับชีวิตในลอนดอนสำหรับการเล่นฟุตบอลนอกประเทศเยอรมนีเป็นครั้งแรกในครั้งนี้ โดยเขาได้บอกเลยว่าอพาร์ตเมนต์ของผมสวยมากเลยนะครับผมรู้สึกมีความสุขที่นั่นและเมืองลอนดอนก็ยอดเยี่ยม สำหรับผมลอนดอนเป็นหนึ่งในเมืองดีที่สุดในโลกนะฮะดังนั้นผมจึงมีความสุขเป็นอย่างมากเลยนะและเมื่อคุณเดินทางออกไปที่ไหน 2-3 วันอากาศที่ดีมากเช่นกันผมมีความสุขมากๆและกำลังปรับตัวได้ดีนี่ก็เป็นคำพูดของทางทิโมแวนเนอร์คนนี้ที่บอกเลยว่าตัวเขานั้นมีความสุขกับทางเชลซีเป็นอย่างมากณเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นที่พักหรือว่าสนามซ้อมหรือว่าอาหารการกินเขามีความสุขมากๆเลยกับถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์แห่งนี้ออกถือว่างานนี้นะผมก็เป็นอะไรที่แบบว่ามีความสุขมาจากใจแบบนี้การเล่นกีฬาฟุตบอลนะครับผมของเขานะฮะก็คงจะดีอย่างแน่นอนครับต้องรอลุ้นกันฤดูกาลใหม่นี้สนุกอย่างแน่นอน และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 3 กันยายน 2563 โดยชายผู้บ้าคลั่งเชลซีครับ